Nak nak tuk sangat iskan ke nak ngai tai rai nak ngai ko ngai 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 ke eh sungut nak anu kan kalau orang kan kan ning ni dia dia si sok dan ning tak ngai ku ku ye bua mai dai ba dai ding krai jika sai sesam na sai ko na ji ni krai sai ngai ke man ko tu khut khut ji a chu ye krai man ko la sap sungut na krai ai Tu jawab. Indai ko kai, minu dan ya kai anti mu tu. Dan indai Yesua ke. Dia cak nya Yesua si kong ko mai. indai sa po tu wa alak ni mai wa ye i. pe ngai san da ye ta. Yong ma tu da kan ni ya tu tu ka. Dan tu wa ke. โผล่ออกมาเป็งในสกาลนั่นแหละแต่ว่าไม่สามารถสัมได้ธรรมสุนัขสานักยิ้มสักพิยาวจึงอาศัยกาลน่ะแกระประกำตั้งโดยเลื่อนด้วยโภไคเด็กวันก็ทราบโผล่ออกมาสกาลน่ะเดินยกก็ทราบโผล่ขึ้นยิสุขขึ้พุ่มน่ะใครใช่ไหมน่ะขี้ใครก็สัมขี้เวชกาลน่ะขี้อะมากำตั้งสัมได้ไอ้อาส่งเจน่ะ Dan ketika dia minta suaminya dan cuba maarikannya,... ...dia akan tertinggal ia seperti laughter dan tanggal. Lihatlah. Dia tidak mengakui diri, contohnya, dia tidak men televisi. Dia hanya menikmati lobongnya. Ia mengikuti rebelli tetapi dia tidak menikmati kendatinya. Dia menerbsche mendengarkan molekulibhet. Lelaki mereka berkata, Apa yang ibu inginkan arus contains? เด็กคุี่าคำ่าเจริโอ้ม่เดกนันเรสักเจ้าวรวยค่ๆโจ้าาแแรงงานเมียนควบข้าตงลงแรงงานีโคยูชินขานอดชินคเชินแรงงานไอ้ริงอันเมีนมงตาแต่บอข้าตงลงอ่ะคอยละไคกาลุกขันวิทยเนี่ย แต่พอเขายืนด so. ูไปเนี่ยเขายั่งเลยแต่พี่เจ้ามึงไอ้เดนเจ้าอันแค่มึงอันแค่อะไรก็สามก๊กกางเกงใจอุตส่าห์พูดว่าได้ที่แต่เจรักสามสูงหกสูงใจแท้สิแต่พี่เจ้าชีบงตุงเงาเจ้าอีกสนใจเลยซึ่งงานก็งานสกัดได้ลำตะกินได้เนี่ยพวกอันแค่สักหน้ากัน แตงบอกผู้สืบของเงาผู้เปมาส่วอันนี้บพคนไทยมีเพ็งาบุ่้ตมวงงาคนบอกคับอยู่ล้ไอบอกคพพามีเรออยากทัาษาสีบวยมีพักโดนรากาไ้เงยิักยงเอปโกกับชาญิล่ะ่ในัี้นมุ่งจนากามุกับเน จงชำราใจวานาีมุนทันใจวานาีแต่เมื่อเยิ้มวุ่นว่าประทัดเหตุเดียไปได้สุเฉลี่ยประทับนั่งมันหนุกมันหนานั่งได้ได้นาตุ้งนาเกลดสิไใจว่าเสด็ลนาเด็ดพัดุงดีถึงไงก็เก็ะวัดวาตนาล้มร้ายยุทธิเดียวอีเสดนาล้มร้ายวุจิอันนี้นาพันรแต่ฉันเห็นสุเฉลี่กับแ่ป้าุณกุกก็่ที่ไหนก่ อันเจ็บเจยบเส้นเลยนูซูในก่อนเย็บอุ้นหวอแบบนาตุ้งนาไปเจ็บมือเด็กพังตันชิวหวอแบบเจ็บว่านาแล้พ่องไปจัดแล้วไปยุนาดอันชินนาดสนัตเทชิเกียนนะนาอันเจ็บเว้ยแต่ก็เบื่อไปอยู่ชุทุ่งนาแต่นามงองก็ยากแต่นี่ภาคปชานาอันเจยบมุ่งชาะซิกนาย

Kejauh-kejauh Eh, Yesus tiap yang mempunyai kekuatan Dengan isyariah Ini ayah yang menjaga dengan Baik, ayah yang menjaga Kekuatan yang luar-luar